สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ครับ อุ้ยพี่น้องนี่ครับ มาซื้อไม้กวาดลุงก็บอกว่านู่ ดูปากท่อเด้อนะครับ ใส่ปลาหมอมนขึ้นปลาช่อนมันขึ้นครับ <laughs> ใส่เอาปลาเลย <laughs> นี่ครับ
ได้ไหมคะ
นี่จังหวัดสุรินทร์ครับมีน้ำท่วม ไหลหลากนี่ครับ ปลามันขึ้นนะครับเนื้อ
มันขึ้นได้ไหม
ผมใส่เล่น
<laughs> ดูครับใส่เป็นกลางลาดยางนี่แหละพี่น้องเอ้ยดู <laughs> นี่เด้อดูนู่นลุงนู่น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 ครับลุงอุ้ยมองเห็นหรือเปล่าครับนี่นี่ครับ <laughs> ขายพวกไม้กวาดพวกอะไรนี่ครับใส่อะไรนี่พวกอะไร ของเขียงอะไรมีหมดทุกแนวครับนี่ครับ นู่นครับแล้วก็ใส่ปลาไว้ก็เลยถ่าย <laughs> อุ้ยนี่ครับไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้มานานแล้วพี่น้อง
เอาสิใส่ทิชชู่สิลูก
น้ำท่วม <laughs> นี่ครับโอ้ของขายก็เยอะแยะครับ ใส่ ตอนเย็นก็ได้ปลาไปกิน
มา
<laughs> นี่ครับโอเคครับอุ๊ชิตับขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อนี่ครับที่เมืองสุรินทร์นะครับ สวัสดีครับ